อันนี้บ้านดินที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เป็นทรง หกเหลี่ยมไซส์ขนาด หกคูณหกเมตรครับ หลังคาจะเป็นทรงหกเหลี่ยมเหมือนกันครับ ทำหลังคาเป็นสองชั้นครับ ชั้นแรกคือ มุงด้วยเมทัลชีตก่อน ชั้นที่สองก็ จะเป็นใบจากมามุงทับแทนครับ ของที่นี่ชื่อนภาสิริรีสอร์ทครับ อยู่ใกล้ๆกับเขื่อนสิริกิติ์ครับ มีทั้งหมดสิบหลัง ตอนนี้ทาสีเขาเรียกว่าสีเป็นสีเปลือกมังคุดครับ เป็นสีธรรมชาติ ทุกหลังทำเหมือนกันหมดครับ แต่ว่าสูงต่ำมันก็ ไม่เท่ากัน เพราะทำตามแนวภูเขา อันนี้จะเป็นด้านในนะครับ มีห้องน้ำครับ บ้านดินก็ปูกระเบื้องได้ตามปกติครับ แต่วิธีการก็คือต้องฉาบปูนก่อน ฉาบปูนเสร็จแล้วก็ตีตะข่าย ตีตะข่ายเสร็จแล้วก็ฉาบปูนอีกรอบหนึ่งแล้วถึงจะติดกระเบื้องเข้าไปได้ครับ ฝั่งโน้นมีอยู่สี่หลังครับ สีที่ใช้เป็นสีรหัส หกสิบหก นะครับ
ในตู้เย็นมันบอก